สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับผม พบกับช่องตี๋พากินพาเที่ยวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เฮาได้ไอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้ำยาขนมจีนพี่น้องน้ำยาขนมจีน แล้วก็ห้วยพริกผงครับผมเบิ่งนี่แล้วก็มีไอ้ลูกชิ้นพี่น้องนี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นสามหน่วยนะครับผม เบิ่งพี่น้องซิมเบิ่งก่อนนะ อืม มันเป็นน้ำยากะทินะพี่น้อง แต่ผมก็ใส่ไอ้นี่ลงไป ใส่บักพริกลงไปแล้วก็น้ำปลาอีกนิดหน่อย ผักเข้ากับมีนี่แหละครับผม มีกระถินเนี่ยครับ ลูกชิ้นพี่น้อง เพิ่มลูกชิ้นผม อืม ผักแกมเฮา กระถินเก็บอยู่หน้าบ้านคือเก่าครับผม อืม ขนมเส้นมันติดกันพี่น้องมันตั้งแต่หมู่บ้านนะ แช่ตู้ไว้ ก็แล้วมาอุ่นแกงเลย จัดเลยมื้อนี้ อืม มันติดกันพี่น้อง อันนี้เป็นลูกชิ้น <coughs> ลูกชิ้นปลากายนะครับเนี่ย พี่น้องลูกชิ้นปลากายแซ่บ อืม ลูกชิ้นปลากายกรอบกรอบ โอเคพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม